สวัสดีค่ะ เปิดจองแล้วนะคะ บ้านเดี่ยวหัวมุมนะคะ บ้านชั้นเดียวเนื้อที่ 100 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พิกัดโรงเรียนบ้านม่วง ตำบลบ้านทุ่มนะคะ ใกล้ตลาดบ้านม่วง ใกล้เซเว่น หาของกินง่ายนะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 18 กิโลหรือเดินทางไม่เกิน 20 นาทีค่ะ บรรยากาศโคตรดีเลยนะคะ เนื้อที่กว้างๆ ไม่แออัด ใครชอบบ้านอารมณ์ชานเมืองแบบนี้นะคะ มีพื้นที่เหลือมากๆ ไว้ปลูกผักได้นะคะ ปลูกต้นไม้ได้ แถมยังเป็นทำเลหัวมุมหันหน้าทิศเหนือนะคะ ราคาเพียง 2,490,000 บาทนะคะ จุๆไปเลยเนื้อที่ 100 ตารางวา สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0933298768 นะคะ ขอบคุณค่ะ
I was born feet in the dust.